สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะติ๊กจะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำคัพเค้กช่อดอกไม้นะคะ อันนี้ ติ๊กจะทำให้อาริยานะคะไปให้คุณครูที่โรงเรียนนะคะเพราะว่าเขาอยากจะทำอะไรให้คุณครูที่โรงเรียนนะคะสำหรับเทศกาลคริสต์มาส ติ๊กก็เลยทำเป็นคัพเค้กช่อดอกไม้นะคะแต่เป็นคริสต์มาสธีมนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆนะคะลองมาทำ เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าติ๊กจะทำยังไงนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทำตามได้เลยนะคะ อันนี้ทำขายก็ได้นะคะถ้าใครอยากจะ ทำขายนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มบีบดอกกุหลาบกันเลยนะคะ เริ่มตรงกลางก่อนนะคะ เดี๋ยวมาบีบดอกต่อไปเลยนะคะอันนี้ง่ายมากๆค่ะ ไปนะคะ ติ๊กจะใช้หัวบีบในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าช่อกันเลยนะคะ ให้ใส่ดอกนี้ลงไปก่อนนะคะ ติ๊กก็จะเคาะนิดนึงนะคะ ให้มัน เข้าที่เข้าทางนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็จะได้ดอกไม้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นคัพเค้กช่อดอกไม้นะคะ เป็นช่อดอกไม้นะคะ ที่สามารถทานได้นะคะ ได้ทุกเทศกาลเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ นะคะ เป็นช่อดอกไม้ที่ทำได้ง่ายๆนะคะ เราทำเองก็ได้นะคะ บางทีเราไปสั่งช่อดอกไม้นะคะ เป็นช่อดอกไม้สดที่เขาขายในร้านก็แพงเนาะ ติ๊กไม่รู้นะคะว่าที่เมืองไทยราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ที่อังกฤษนะคะ ถ้าเป็นช่อดอกไม้ธรรมดานะคะ ดอกไม้สดนะคะ ก็แพงเหมือนกัน 20-25 ปอนด์เนี่ยก็ ไม่มีอะไรเลยแบบ ช่อเล็กๆค่ะ นะคะ อันนี้ก็ทำเองได้นะคะ แล้วก็ทานได้ด้วยค่ะ อันนี้นะคะ ติ๊กก็จะมีแผ่นพลาสติกแบบนี้นะคะ ที่เราใช้สำหรับทำ ช่อนะคะ ช่อดอกไม้นะคะ ติ๊กจะเอามาปิดนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ทำให้คัพเค้กแห้งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ป้องกันฝุ่นนะคะ อันนี้ติ๊กจะมาเจาะรูตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ แต่ติ๊กจะเอา ไม้มาที่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวติ๊กจะให้เพื่อนๆดูค่ะ ติ๊กไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร อันนี้ก็ใช้สกอตเทปติดไว้นะคะข้างหนึ่ง ไม่ต้องติดหมดก็ได้ค่ะ ติดไว้นิดเดียวก็พอ นะคะ ติ๊กจะมีป้ายอันนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นที่ร้านดอกไม้เขาใช้ใส่ใน card นะคะ ใส่ใน card แล้วก็เขียนใน card นะคะ อันนี้ติ๊กทำมาเองนะคะ ก็คือจะเป็นแบบเขียนว่า Merry Christmas นะคะ ก็ปักลงไปนะคะ เราไม่ต้องปักในเค้กนะคะ ปักตรง ไหนก็ได้ค่ะ ที่สามารถปักได้นะคะ ที่มันมีรู ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่า ถ้าทำช่ออย่างเงี้ยทำยังไงนะคะ ก็ให้ไปดูใน คลิป คัพเค้กช่อดอกไม้นะคะ เดี๋ยวติ๊กจะขึ้นให้นะคะ